คอนเมื่อคืนทุกคนไทยแลนด์จุกรูคุณจะผลักดันทุกคนไม่ได้นะ ล่าสุดคุณแม่เบสไปร้องเพลงแล้วค่ะ เอ็นดูเสียงเพราะนะ พี่เบสเสียงเพราะนะทุกคน น่ารัก คือแบบไทยแลนด์จุกรูก็นั่งชมเหมือนเสี่ยเลยค่ะ <laughs> เอ็นดู เสี่ยทรงซ้ออ่ะ เคยเห็นไหมเสี่ยทรงซ้ออ่ะ เออ เอ็นดูดูสินั่งดูคุณแม่กับลูกเขาร้องเพลงค่ะ นางน่ารัก คือแบบนางจะผลักดันทุกคนไม่ได้นะ ไปไปไทยแลนด์จุกรู คือแบบทุกคนในค่าย เอ้ยในวง ใช้คำว่าในค่ายก็ได้เนาะ ในวงน้องอะร้องเพลงเป็นแทบทุกคน แม้กระทั่งคอนวอย แม้กระทั่งแบบ เออ ได้ทุกคนน่ะ เอ็นดู น่ารัก พี่เบสเขาก็น่ารัก เขาขึ้นไปร้องเพลงกับลูกสาวเขาคนเล็กน้องน้ำชา อืม เป็นวงเปิดให้วงน้องปาย เขาร้องเปิดก่อนให้วงน้องปาย ดูไทยแลนด์จุกรูนั่งแบบทรงซอมากค่ะ ไขว่ห้างทรงซอ นั่งโบกไม้โบกมือ น่ารัก
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชยอย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูไว้บางคนไม่เคยใช้คนที่บางอย่างคล้ายๆกัน อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานานผู้มันจงเดินจะอธิบายแต่เป็นบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไรจะบอกก็คิดอยู่นานจะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่าไม่เหมือนแบบของเราแต่เมื่อกันเพียงเบาๆก็รู้กัน
อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมองความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องพูดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายแต่ใช่ไหมที่คนที่ถูกทิ้งไปยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแลฉันก็พยายามจะตายแต่เธอก็พยายามจะเตือนคิดบ้างไหมว่ามันผิดที่เธอยังมีเยื่อใยไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอไม่รักไม่ต้องมาโทษฉันสบายดีไหมเพราะสีน้ำ มๆของเธอมันทำให้ปวดใจอยู่ที่ไหนสักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากหาอยู่คนเดียวได้ไหมจะไม่มีเธอเหมือนดังวันนั้น ไม่ว่าสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้จำเอาไว้นั่นแหละคือที่ฉันนั้นเคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันดี ที่จะเก็บมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วง
ไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น
เพราะใจฉันนั้นอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำสบายได้ไหมต้องเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจอยู่ที่ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป อยู่ที่ไหนสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป